สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
เอวา เอวาสองศูนย์แปด
ตลาดหัวถนนนะคะวันนั้นมีแข่งรุ่นสามจุดหก
รุ่นนี้จะมีฮีทเดียวใช่ไหมฮะ
ถึงสามจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สี่จุดศูนย์ถึงสี่จุดห้าค่ะ
มีฮีทเดียวคลาสสิกอ่ารอบแรกเป็น pre-qualify ก่อนเนาะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีอาการตาแดงนะคะ ตาบวมโบนัสตาบวม
แล้วค่อย อ่าโอเคครบไหมฮะ
ตอนนี้เรากำลัง warm อยู่ เราแข่งรุ่นต่อไปไหนโบขอดูตาหน่อย
วิลลี่มายังฮะวิลลี่วิลลี่มาลงทะเบียนยังครับ
นี่ตาบวมนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร ตาเขาบอกว่าเขาขอสู้
เอวาแล้ว
เดี๋ยวเรารอดูนะคะ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้โบนัสด้วยนะ
แล้วพร้อมแล้ว ไป ชมพู่นะฮะ ให้ก่อนนิดนึงนะแต่ยังไม่ได้เบียดเบียนไม่เป็นไร ตอนที่ออกตัวนะฮะฝากคุณพ่อคุณแม่และตัวน้องๆหน่อยนะฮะให้เดินเส้นสนามมาก่อนแล้วค่อยเบียดกันนะจ๊ะ ไปครับ
เฮ้ย ไม่ต้อง save แล้ว
แล้วแม่ครับโอ้โหและอันดับที่หนึ่งครับกับอันดับที่สองนะฮะ ตามไล่หวดกันอยู่ครับ อันดับที่สองหาช่องทางแซงนะครับแต่ยังแซงไม่ได้ฮะ ไปเรื่อยๆครับ กระโดด ดี เอฟ ทำงานเต็มที่ อีกหนึ่งโค้งครับ อันดับที่หนึ่งนะยังคงรักษาความเร็วแล้วก็ตามลายได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ อันดับที่สองก็เห็นความพยายามนะฮะหาช่องทางแซงแต่แม่มันยังแซงไม่ได้ครับ ไปครับอันดับที่หนึ่งครับน้องโบนัส
ข้อที่หนึ่งค่ะ รอบคัดเลือกค่ะ
ที่
หนึ่งถึงหกนะคะได้ไปต่อค่ะ
มองที่เส้นชัยวิ่งฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
เร่ง เร่งขาดิ
เข้าโค้งได้ก่อนครับ เป็นโบนัสนะฮะยังคงความเร็วได้อย่างต่อเนื่องครับอีกหนึ่งโค้งครับ
ออกเลย
ตามด้วยน้องไบร์ทนะ เอาคนเดียวนะใช่ไหม
คนเดียวไป final
ใช่เอาคนเดียวนะถ้าไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเหนื่อยต่อไม่อยากเหนื่อยต่อต้อง
นะครับส่วนที่เหลือยัง ได้มีสิทธิ์ลุ้นไปต่อนะฮะ
รอบนี้เอาคนเดียวไป final นะคะ
เอาคนเดียวเอาเอาก่อนเลยในรอบนี้
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้าย เข้ามาครับ
รอ final ค่ะเก่งมาก
เป็นน้องโบนัสนะฮะ เข้า
ด้วยนะ
semi-final ค่ะ เอาสองอันดับนะคะ ไปชิง โบนัสออกมา ไปเลยลูกเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเก่งมาก ไปเลยลูก ดีมาก ดีมากลูก
ลอยไป
ดีแล้วทำต่อไป ทำต่อไปเล่นหน่อยลูก ไปเลยลูก
คุณโกด
ไปเลยครับ โบเก่งมาก
โบนัสไปไม่รอใครแล้ว
โบนัสเก่งมากลูกทำดีแล้วทำต่อไป
พีขึ้นมาอันดับสองเอาละวัดปีอยากไปอยากไปต่อต้องเร็วกว่านี้นะครับ สองไฟ
โบเก่งมากลูก เข้าที่หนึ่งค่ะรอชิงเลย
แห่งเสียงเชียร์สถิตอยู่ในกายของพวกคุณอย่าลืมทำวันนี้ให้เป็นตำนานกับในงานคิดสปรินต์กันนะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
รอบ final ค่ะ
ready
โบไป ไปเลยลูกเล่นเล่นเล่น เล่นไปโบนัส ไปเลยลูก ไปเลยลูกโบนัสเก่งมาก เล่นหน่อยลูก เล่นหน่อยออกเลย ไปเร็วโบเร็ว
โบนัสฮะ
โบเร็ว
ด้วย คุณโปรดน้องพีค
โบนัสเร็ว
สี่ตอนนี้คุณโปรดยังอยู่ไกลอยู่พีคยังเอาขึ้นไม่ได้ยังอยู่ที่อันดับสี่ต่อไปเอาละครับ
โบนัสเร็วลูกเก่งมากครับทำต่อไป โบนัสเร็วจะถึงเส้นชัยแล้ว โบนัสเร็ว เก่งมากลูกเข้าที่หนึ่งค่ะ
ไปเลยนะ
เดินพรมแดงรับถ้วยรางวัล
และ Walk the Red Carpet อันดับที่หนึ่งครับน้องโบนัสนั่นเอ
ค่ะ ยกล้อ
งโบนัสยกล้อโชว์หน่อย เย้
โอ้
หล่อมากเลยโอ้โหหล่อที่สุดเลย
ย
สี่ขวบครับมาเต็นท์เลยฮะ
อันดับที่หนึ่งมาเป็นแชมเปี้ยนครับกับในงาน kidsprint balance bike เป็นใครเป็นไม่ได้ครับน้องโบนัสอันดับที่หนึ่งแชมเปี้ย
มาที่เต็นท์จุดปล่อย ตัวเลยนะครับ เข้าตามฮีตัวเองเลยนะ เข้าตามฮีตัวเองเลยลูก
น วิ่งดีนะฮะ
มาฮะ สี่จุดศูนย์ศูนย์มาเลยครับสี่จุดศูนย์ศูนย์
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยฮะ
ครับ
มันมากครับ
ปิดสนามซ้อมฮะสี่จุดศูนย์ศูนย์มาเลย
นะและได้รับรางวัลนะฮะเพิ่มเติมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะฝาปิดเต็มนะฮะรวมไปถึงทั้งนะจะได้รับเสื้อแชมป์นะฮะจากทาง
น่าจะมากันครบแล้วนะสี่จุดศูนย์ศูนย์
M
สองของการแข่งขันค่ะวันนี้โบนัสจะเป็นรุ่น สี่จุดศูนย์ถึง สี่จุดห้า ปีนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอแข่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ qualify ค่ะวิ่งเลือกลูก
นี่ฮะ เป็นนาทีทองคำในฮีทที่หนึ่งนะเป็นเจ้าโบนัสนะครับที่ขึ้นไปซึ่งตอนนี้รอบนี้ไม่มีผลการแข่งขันนะไม่ได้ไปต่อ ต่อการเลือก ในคู่การแข่งและทีมที่จะเจอเขาบ้างนะครับในรอบต่อไป วิ่งให้ดีที่สุดครับเหมือนยืดเส้นในตัว อ่าสี่ปีก็จะแรงๆขึ้นมาสี่ปีต้น นะครับ ฮีทที่หนึ่ง นี่นะแว่นดำปิดแข้งปิดหน้าปิดตาเจ้าโบนัสครับ ด้วย อ่าฮะ มา
ข้อที่หนึ่งแล้วค่ะ
โอเค ไลออน
โบไปขึ้นมาขึ้นมาเข้าไปเลยเข้าไปเลย เก่งมากลูก ทำต่อไปโบ โบนัสทำต่อไปลูก ทำต่อไปลูกลงขาแล้ว โบเร็ว โบนัสเร็ว โบนัสออก ออกเร็ว
ใช่ครับ ดูครับเป็นโบนัสนะฮะที่มาเป็นอันดับ
โบเร็ว
มานะฮะแต่ปีพลิกอ่า ไม่ยอมเด็ดขาดฉันก็ไม่อยากเหนื่อย
โบเร็วโบเร่งหน่อยมาแล้วเร่งไว้เร่งไว้เร่งไว้
เหนื่อย ดู
โบเร็วโบนัสเร็ว เร็วลูก เร็วลูกโบนัสเก่งมากทำต่อไป ที่หนึ่งค่ะรอชิง รอชิงด้วยค่ะ
คุณแม่พร้อม น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โบไป แรงแรงโบแรงโบแรงอย่ายอมโบอย่ายอมโบนัสอย่ายอม โบสู้ โบนัสสู้ โบนัสสู้เขาลูก โบนัสสู้เขาแซงให้ได้ โบนัสแซงให้ได้ โบนัสแซง โบนัสแซงให้ได้แซงไปเลยไปเลยลูก ไปเลยโบแซงดีมากไป
เช้าโดนแพ้ไปเยอะนะน้องใหญ่
โบ
เอาละครับตีนกับใหญ่ฮะหูจีเลสซิ่งทั้งคู่ฮะดูตอนนี้ยืด
โบเร็วโบนัสเร็ว โบนัสเก่งมากครับ
แล้วแน่นอนนะครับสบายสบายรอบนี้
โบ แล้ว เก่งมากลูก โบนัสเก่งมากครับ สุดยอด
นั่นเอง
เอาละ ห้าขวบครับห้าขวบ
โบนัสฮะ ตัวยาวขายาวแล้วเนี่ย โบนัสขอท่าเท่ๆหนึ่งทีหนึ่งสองสามนี่ดูรอยยิ้มทำให้รับเป็นช่วยเบญจรงค์นะฮะกลับบ้านไปนะฮะ
สอง ขีดที่สองหมูเก้นมาแล้ว
ได้รับ ใบ certificate นะครับ
มะลิก็มาพอดีเกินพอดีก็มา
และอันดับที่สามนะฮะเป็นใครไปได้ครับน้องโบนัสนั่นเอง
อ่า บุ๊กลินครับ
น้องโบนัสนะได้รับรางวัลนะครับ
น้องก้าว น้องตีนครับมา
กับคุณพ่อวินคิดอีโวนะฮะ นี่ดูรอยยิ้มของน้องโบนัสด้วย
ภูผา